ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ
สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาเจอกันที่นี่เหมือนเดิมนะคะ รายการ ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ เอพัชรีรักษาวงคินสเปเกอร์ค่ะ พบกันเป็นประจำทางช่อง 9 MCOT HD ค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะมาลุยกันต่อเลยคำวลี หรือว่าประโยคที่เราสามารถใช้คำเหล่านี้ในการสนทนาในชีวิตประจำวันนี้แหละค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงกลุ่มคำที่เอามาใช้เวลาจะเชื่อมหรือว่าจะเปลี่ยนประโยค อย่างเช่นคำว่า anyway anyway มาดูกันนะคะ anyway เนี่ยนะคะที่เขียนติดกันนะเป็นคำเดียวกันเลย ถ้าคำนี้อยู่ต้นประโยคเนี่ยจะมีความหมายว่าเอาละ แล้วเธอล่ะจุดๆๆเวลาจะใช้เนี่ยนะคะเราก็จะเปลี่ยนเรื่องคุย เปลี่ยนประเด็น หรือว่าต้องการที่จะวกกลับมาพูดเรื่องที่เพิ่งคุยกันไปก่อนหน้านี้ค่ะ หรือว่าต้องการที่จะจบการสนทนาอย่างเช่น I did homework 2 hours ago. Anyway, what did you do? ฉันทำการบ้านมาอยู่แบบ2ชั่วโมงแล้วอ่ะแล้วเธอล่ะทำอะไรหรอในช่วงเวลานี้ กรณีที่เราจะต้องเปลี่ยนหัวข้อกระทันหันนะคะ แล้วก็เป็นหัวข้อที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่คุยกันอยู่ก่อนหน้านี้เลยนะคะ เป็นสิ่งที่เพิ่งนึกขึ้นได้ขึ้นมาเนี่ยนะ เราก็สามารถที่จะใช้ by the way, by the way ซึ่งหมายถึงอีกอย่างหนึ่งนะโอ้แล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะเออยังไงว่าแต่ตัวอย่าง We saw Jane last week. By the way, did Tom call you? พวกเราอะเจอเจนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ้อว่าแต่ทอมก็โทรมาหาคุณหรือเปล่าอะคือพลิกเรื่องเลยนะ By the way ยังหมายถึง อ๋อ ใช่ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เพิ่งนึกได้เนี่ยอย่างเช่น By the way, I found that book you were looking for. อ๋อ ใช่ ฉันเพิ่งนึกออกนะว่า ฉันเจอละหนังสือที่คุณกำลังตามหาอยู่ นอกจากนี้นะคะ anyway ที่เขียนติดกันเนี่ยยังแปลว่า ช่างเถอะ ช่างมันเถอะเหมือนเรื่องที่พูดมานั้นเนี่ย มันไม่สำคัญอะไร ช่างมันเถอะ My topic seems boring. Anyway, just forget it, forget it. หัวข้อของฉันเนี่ยมันดูแล้วมันน่าเบื่อแต่ช่างเถอะ เรามาคุยเรื่องอื่นกันเถอะ ต่อกันที่ any เว้นวรรค way ที่เขียนแยกกันค่ะ จะหมายถึงมีทางใดสักทางหนึ่ง Finish the job any way you choose ก็คือเธอไปทำงานนี้ให้เสร็จนะ จะทำในวิธีใดหนทางไหนทำให้มันเสร็จสิ้นแล้วก็เอามาส่งด้วยทำให้เสร็จเรียบร้อย หมดเวลาเพียงเท่านี้แล้ว ขอบคุณ True Visions Group และก็ CT Bright Holdings ค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ